ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวคำนิยมให้กับชมรมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานคณะกรรมการท่านคณะกรรมการนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะทุกท่านเลยนะคะรวมถึง ท่านผู้มีเกียรตินะคะคุณครูนะคะแล้วก็นักเรียนและที่สำคัญนะคะวันนี้คือท่านผู้สนับสนุนนะคะกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกตามที่คุณครูสุวิชาได้กล่าวไว้นะท่านสจ.กฤษดาตักเซสนะคะและรวมถึง พี่ๆนะคะที่ใกล้ชิดน้องๆจากสมาชิกที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอุทัยธานีทุกท่านนะคะ ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการนะคะศูนย์บริหารงานการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้มาเห็น เพชรที่ได้รับการเจียระไนแล้วนะคะของนักเรียนแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรนะคะที่พัฒนานะคะแล้วก็ทำให้สถานศึกษาเนี่ยนะคะดำเนินโครงการต่างๆมาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่า โรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะคะโดย กิจกรรมการประเมิน best practice ต่างๆนี้มาจากหลากหลายโครงการหลากหลายการบูรณาการความร่วมมือนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่คณะคุณครูแต่ต้องประสานงานกับชุมชน ประสานงานกับท่านผู้ปกครองนะคะรวมไปถึง หน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดในท้องถิ่นนะคะหรือหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่ในกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็จะเห็นถึงความมุมานะนะคะแล้วความเพียรพยายามอุตสาหะของ คณะที่ทำงานนะคะแล้วก็รวมไปถึงนักเรียนทุกๆคนด้วยซึ่งก็ตรงกับ ปณิธานของกระทรวงศึกษาธิการเรานะคะว่าเรียนดีมีคุณธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านอาจารย์แหม่มนะคะศาสตราจารย์ดร.นฤมลนะคะภิญโญสินวัฒน์เนี่ยท่านได้เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นการให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยเรียนดี และมีคุณธรรม ซึ่งสิ่งที่เราเห็นจากการประเมิน best practice จากการที่เราชมวิดีโอคลิปนะคะและกิจกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นคำนิยมอย่างที่ท่านสจ.ได้กล่าวมานะคะหรือพี่กบและพี่เดียได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่านักเรียนได้ไป เสียสละจิตอาสาทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชน นะคะใช้ศักยภาพของตนเองเนี่ยซึ่งเอามา มาส่องประกายให้กับชุมชนว่าเขาสามารถทำได้ และนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีได้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้เองที่ศูนย์บริหารงานการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยให้ความสำคัญเนื่องจากการพัฒนาศักยภาพบุคคล เริ่มตั้งแต่เยาวชนของชาติ นะคะ เริ่มตั้งแต่การที่เราเนี่ยจะบ่มเพาะ เพราะว่านักเรียนของเราเนี่ยเป็นทุนมนุษย์ นะคะ ถือว่าเป็น human capital นะคะ ดังนั้นการที่เราจะพัฒนาบุคคลเนี่ยไม่ได้พัฒนาเพียงแค่มิติเดียว แต่ยังหมายถึงเรื่องของการรู้จักป้องกัน นะคะ ดูแลตัวเองนะ รู้ว่าอะไรที่ไม่ควรจะไปแตะ นะคะ คือไม่ไปแตะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เซโน ไม่เอานะคะ เราไม่ทำ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราก็ ไม่นิยม เซโน และนอกจากจะปฏิเสธแล้วเนี่ย ก็ยังจะสามารถที่จะบอกเพื่อนเตือนเพื่อนได้ และที่สำคัญคือทางชมรมเองเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรม ว่าไม่ใช่เพียงแค่เซโนอย่างเดียวนะคะ ท่านกรรมการคะท่านประธานคะ พอเวลาที่เขาไปเจอเด็กอย่างที่เราชมในวิดีโอคลิปมีน้องผู้หญิงบอกว่าหนูเคยติดบุหรี่ไฟฟ้ามาก่อน แต่เขามีพื้นที่ที่จะให้เขาได้กลับตัวกลับใจได้ มีที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เยียวยารักษาตัวเอง นักเรียนเนี่ยจะไม่ได้เพียงแค่บาดเจ็บทางกายที่เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า แต่มันมีเรื่องของจิตใจ ดังนั้นเนี่ยในการที่นักเรียนมีพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผู้ผิด แต่เขาเป็นผู้ที่ได้รับโอกาส นะคะ โดยที่มีเพื่อนๆและมีคุณครูเนี่ยคอยสนับสนุนและส่งเสริม ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะลุกกลับขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่ง และโดยกิจกรรมที่วันนี้ดิฉันคิดว่าท่านคณะกรรมการจะได้ไปเห็นด้วยนะคะ ก็คือมีเรื่องของกิจกรรม ที่เข้ามาบำบัดดูแลอยู่ในคลินิก อันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆที่จะพัฒนาคุณธรรมในตัวนักเรียน ส่วนหนึ่งที่ดิฉันได้เข้ามาอยู่ในกิจกรรมและส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะที่ช่วยนักเรียนเนี่ยคือเรื่องของภาษาอังกฤษท่านคณะกรรมการจะเอ๊ะภาษาอังกฤษมาได้ยังไงเนี่ยนะคะ เนื่องจากเวลาที่นักเรียนเนี่ยเขาได้รับการทำกิจกรรมบำบัดเนี่ยนอกจากอย่างที่ท่าน พี่กบ ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการทำกิจกรรมดนตรีร้องเพลงไปเต้นไปออกที่ ถนนคนเดินนะคะ มีการทำพิธีกรสองภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีนก็มีอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษ ในการพัฒนาตัวเอง ให้เขาได้รู้จักว่าหนูมีศักยภาพอยู่ภายใน นะคะ เมื่อเขามี self esteem เขาเชื่อว่าเขาทำได้ นะเขามีความสามารถเฮ้ยเขาสามารถเป็นผู้นำได้นี่เขาเปลี่ยนแปลงได้นะคะเขาก็จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงโดยกิจกรรมเช่น ภาษาอังกฤษ AI นะคะการใช้ภาษาอังกฤษในการพูด ซึ่งทางกลุ่มสถาบันภาษาอังกฤษเนี่ยเราได้ขอความอนุเคราะห์มาจากบริษัทเอกชนนะคะให้ช่วยนำแอปพลิเคชันมาให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่จะชอบใช้ มือถืออยู่แล้วใช่ไหมคะหรือใช้อินเทอร์เน็ตใช้แอปพลิเคชันง่ายๆเขาก็สามารถใช้มือถือเนี่ยอัดเสียงพูดภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็มาเล่ากันว่าวันที่ฉันมาทำกิจกรรมนะคะเขาก็บอกหนูพูดได้อะแล้วเขาก็ได้เกียรติบัตรเขายังบอกเลยว่าหนูเนี่ยนะได้เกียรติบัตร อันนี้คือเฉพาะเรื่องของ English Speaking AI นะคะ แล้วเขาจะต้องทำไปหลาย step หลายโมดูลมากจนกว่าจะได้ผ่าน นอกจากนี้เนี่ยนักเรียนที่ได้ผ่านกิจกรรมเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะได้สอบวัดระดับภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งทางสพฐนะคะ เราได้มีการสอบระดับภาษาอังกฤษเป็นระดับ CEFR A1 A2 B1 ตามเลเวลที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด นักเรียนก็สอบได้ แล้วก็ได้ผลออกมาเลย ใช้ AI เหมือนกัน นักเรียนตอนนี้จะชอบเรื่อง AI แต่งเพลงภาษาอังกฤษโดยใช้ Suno AI บ้าง และที่สำคัญที่ว้าวมากนะคะในวันที่ทำกิจกรรมกับทางกระทรวงมหาดไทย ที่วันนั้นคณะกรรมการก็ได้มาประเมินที่นี่เช่นกันนะคะท่านคณะกรรมการคะ นักเรียนสอบ วัดภาษาอังกฤษเพื่อไปต่างประเทศ แล้วก็ได้อยู่ในลำดับที่เขาสามารถที่จะมีสิทธิ์ได้ไป อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกๆที่เขาอยู่ในคลินิกบำบัดเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาเนี่ยจะทำได้ และการที่พอเขามีกิจกรรมมีพื้นที่ที่ให้โอกาสเขาได้เติบโตนะคะ ได้กลับเนื้อกลับตัวเนี่ย จึงทำให้สิ่งนี้นักเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นที่ต้องการ นะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยดิฉันคิดว่าทางคณะผู้จัดนะคะท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ และคิดว่า โรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะคะ สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะเป็นผู้ที่ได้รับการประเมิน best practice ผ่าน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 นะคะเราควรที่จะได้ไปเป็นระดับประเทศ หรือถ้ามีระดับนานาชาติ ก็อยากจะให้ได้นำไปพิจารณาและนำไปเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นๆนะคะ ที่อาจจะกำลังเรียนรู้และกำลังพัฒนานะคะ เราจะได้พัฒนาให้ลูกๆนักเรียนของเราต่อไปนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากท่านคณะกรรมการไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ